เอาล่ะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศิลปะ rov EP สอง ดึบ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 
โอ้ เชิด
ดึบดึบดึบ
โอ้ยใครก็ได้เปลี่ยนตัวพิธีกรทีสิกูไม่ไหวกับอีนี่แล้ว <laughs> สเต็ปเอวของเธอมันช่างเย้ายวน
โอ้รายการใหม่เหรอ <laughs> พ่อหนุ่มหยานช่วยวาดมาหลอดทีได้ไหมเอาแบบหล่อๆเลยนะ <laughs> พี่ชายสุดหล่อของผมขอมาแบบนี้ก็จัดให้สิครับสักครู่นะ ทาดาเสร็จแล้วขอตั้งชื่อผลงานนี้ว่าสุดยอดพ่อบ้านใจกล้า เออก็ไม่จำเป็นต้องวาดแบบในชีวิตจริงก็ได้มั้งเออ
<laughs> ก็เหมาะกับมึงดีนี่มาหลอดถ้าจะเอาให้สมจริงกว่านี้ต้องมีขวดเหล้าขาวอยู่ด้วย
มึงหุบปากไปเลยยอนมาหลอดกลับบ้านได้แล้วค่ะผ้าเมื่อไหร่จะซักเสร็จสักทีฮะ
เออเออ
โอเคครับเดี๋ยวกลับไปซักแป๊บหนึ่งสิเออผมชักไม่อยากมีเมียซะแล้วสิ
โอ้น่าสนุกดีนี่ งั้นวาดให้สกัดสักรูปสิ เอาแบบเหมือนเหมือนตัวจริงเลยนะ แบบเท่ๆเลยอะ
เอาเท่ๆเลยใช่ไหมฮะได้ครับผมจัดไปสิครับ ทาดาเสร็จแล้วผมขอตั้งชื่อผลงานนี้ว่าพี่สกัดสุดยอดกับผมม้าสุดเฟี้ยว
เออ ตัวเฮียอะไรเนี่ย
เออของมึงยังดีสกัดของกูเนี่ยมันวาดให้กูเป็นไก่อะ
แล้วทำไมแขนกูมันผิดรูปผิดร่างขนาดนั้นวะนะฮะ เดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดเอาไปพูดในทางเสียๆให้หาย
ขอโทษนะสกัดเพื่อนรักแต่คนอย่างมึงมีอะไรให้เสียหายอีกเหรอ
โอ้ แรง
เออนี่หยานคือเลน่ามันตุยเย่ไปแล้วใช่ไหมแล้วเออฮีโร่ตัวไหนเข้ามาแทนเหรอ
เอ้าพี่ไม่เคยเจอเหรอเออผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้สิแต่ผมวาดรูปเก็บไว้อยู่นะสนใจดูเปล่า
เออขอดูหน้าหน่อยสิว่ามันจะมาแทนเพลน่าได้เท่าไหนกันเชียววะ
อืมงั้นก็รอผมแป๊บนะ ทาดานี่แหละคนนี้ไงที่จะมาแทนพี่เพลน่าน่ะ
โอ้โหแม่เจ้า
ปล่อยอีเก้งนั้นตายหาไปอะดีแล้ว น้องคนนี้สวยกว่าเยอะ
อ้าวพูดแบบนี้ไม่กลัวเพลน่าเสียใจหรือไงวะ
อ้าว หรือมึงสนใจเอาเพน่ากลับมาเอาคนนี้ออกล่ะ
โอเคงั้นปล่อยอีเก้กนั่นตายไปเอาน้องคนนี้เข้ามาแทนเลิศ
เลิศ
เอ่อนี่หยานช่วยวาดรูปให้ผมหน่อยได้ไหมเห็นคนอื่นเขาวาดท่าทางน่าจะสนุกอ่ะโอ้โหเฮียขอมาแบบนี้ก็จัดให้สิครับผมจะวาดให้เป็นตัวตนของเฮียสุดๆไปเลยสักครู่นะ ทาดาเสร็จแล้วเป็นไงล่ะผมวาดออกมาเป็นตัวตนของเฮียสุดๆไปเลยนะ
เอ่อไอ้คราบขาวๆที่อยู่ตรงหว่างขานั่นเอ่อใช่แบบที่กูคิดใช่ไหม
น่าจะใช่แหละเพื่อน ตรงตามข่าวลือเป๊ะเป๊ะ
ไอเด็กนรก ยาฮูหนูหยานช่วยวาดรูปให้หน่อยได้ไหมเอาแบบเท่ๆเลยนะแบบมือสังหารอ่ะเฟี้ยวๆอ่ะ
หู ระดับตำนานขอมาแบบนี้ก็จัดให้เลยสิครับ สักครู่นะพี่แวน
ทาดาเสร็จแล้วผมขอตั้งชื่อนี้ว่าซุ่มพุ่มเออฮะ ไม่ยักก็เห็นตัวพี่เลยเฮ้
เออแล้วประเด็นคือมันมีป้ายเขียนไว้ด้วยนะว่าแวนไม่ได้อยู่ในพุ่มนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสังเกตดีๆมีปลายกระบอกปืนยื่นออกมาด้วยนะน่ะ
ทาดาก็จบไปแล้วนะครับกับศิลปะ rov EP สอง ถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปหรืออยากเป็นกำลังใจให้จ่างูก็แค่กด Subscribe หรือกดไลค์ก็ได้นะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีจ้า